สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันที่2มิถุนายนปีพุทธศักราช2565นะครับ วันนี้ผักกาดหอมเนี่ยพูดถึงเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวที่มีนักวิชาการบางคนเนี่ยมาบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยพูดไม่หมด แต่คำถาม ก็คือว่าที่พูดไม่หมดเนี่ยคืออะไรบ้าง หัวข้อที่ผักกาดหอมตั้งเอาไว้คือซากจากจำนำข้าวเริ่มต้นอย่างนี้ครับ เรียกว่าเป็นการปลุกผีจากป่าช้าก็ได้นะครับเมื่อวานซืนนี้วันที่31พฤษภาคม นายกรัฐมนตรีเนี่ยพูดถึงเรื่องของงบประมาณแล้วก็แวะไปที่การตั้งงบประมาณชดเชยโครงการรับจำนำข้าว นายกบอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้าพูดเรื่องข้าวที่พูดว่างบวันนี้เป็นงบในอดีตไม่ใช่อนาคตตั้งแต่ปี 2554 เป็นต้นมา โครงการจำนำข้าวขาดทุนไปแล้ว กว่า 950,000 ล้านบาท รัฐบาลนี้ตั้งงบชำระหนี้ไปแล้วทั้งหมด 780,000 ล้านบาทคงเหลือเงินต้นและดอกเบี้ยอีก 300,000 ล้านบาทเงินตรงนี้เนี่ยถ้าอยู่ เอามาทำอะไรได้อีกเยอะ ถามว่าใครทำเอาไว้ล่ะครับผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรแล้วก็ไม่อยากจะย้อนกลับเหมือนกัน ผมในที่นี้ก็หมายถึงนายกรัฐมนตรี พอพูดจบอย่างนี้นี่เป็นยังไงบ้างรู้ไหมครับปรากฏว่าทัวร์ลงครับถล่มลุงตู่ว่าพูดไม่ครบ ถล่มลุงตู่ว่าชี้แจงไม่หมด จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับคือลุงตู่เนี่ยพูดไม่ครบจริงๆเพราะว่าตัวเลข 950,000 ล้านบาทเนี่ยมันมาจากเงินที่ต้องใช้ไปตามนโยบายการจำนำสินค้าเกษตรทุกประเภท ตั้งแต่ปี 2551 จนถึงปี 2557 ใช้เงินไปทั้งหมด 950,000 ล้านบาท ทีนี้อย่างนี้ครับ มีการอธิบายครับว่าเงินที่ใช้ไปกับหนี้เนี่ยมันคนละเรื่องกัน ถ้าอธิบายอย่างนี้ก็เท่ากับว่าที่ลุงตู่พูดมาเนี่ยผิดทั้งหมดนะครับแล้วคำถามคือแล้วข้อเท็จจริงมันคืออะไร อย่างนี้ครับ ลุงตู่พูดเหมารวมจริงแต่ว่าโครงการรับจำนำข้าวหรือว่ารับจำนำพืชผลทางการเกษตรอื่นๆเนี่ย มันสร้างภาระด้านงบประมาณจำนวนมหาศาลจริงเช่นกัน เลือกตั้งสสสมัยหน้าผมอยากจะเห็นเหลือเกินนะครับจะมีพรรคการเมืองสักพรรคนึงไหมครับกล้าไหมครับที่จะชูเอาโครงการรับจำนำข้าวเนี่ย มาเป็นประเด็นในการหาเสียงมีไหมครับถ้าเกิดพรรคไหนยังกล้าอยู่ผมยกนิ้วให้เลยเพราะเท่ากับว่าจ้องจะโกงกันอีกแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องฝากไปถึงนักวิชาการแล้วก็นักวิชาเกินทั้งหลายที่ออกมาอัดลุงตู่แล้วก็ปกป้องยิ่งลักษณ์กับทักษิณนะครับคราวหน้าคราวหลังเนี่ย เห็นลุงตู่พูดไม่หมดเนี่ยตัวเองก็ต้องพูดให้ครบด้วยนะครับไม่ใช่พูดไม่หมดเหมือนกันจะได้แสดงการเป็น วิชาการจริงๆไม่ใช่วิชาโกงนะครับ เอาอย่างนี้โฟกัสไปที่นโยบายรับจำนำข้าวก่อนก็แล้วกันนะครับยังไม่พูดถึงเรื่องโกงนะครับโกงยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเอานโยบายรับจำนำข้าวก่อน นโยบายรับจำนำข้าวทุกเมล็ดของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ย ทางสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI เขาได้ทำการสรุปเอาไว้ชัดเจนแล้วนะครับว่ามันก่อให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการค้าข้าวของไทยแล้วก็ภาวะหนี้สิน อย่างนี้ครับ ช่วงปี 2554 ถึงปี 2555 ถึงแม้ว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ในขณะนั้นเนี่ยจะยอมรับว่าการจำนำข้าวเนี่ยมีปัญหาในทางปฏิบัติโดยเฉพาะปัญหาการทุจริตในบางขั้นตอนยอมรับนะครับ แต่ว่ายิ่งลักษณ์ก็ยังคงยืนยันว่าการจำนำข้าวเนี่ยเป็นนโยบายที่ดี เอาอย่างนี้ครับ ครัวเรือนชาวนาทั่วประเทศเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณ4ล้านครัวเรือนด้วยกัน แต่ว่าชาวนาที่เข้าโครงการจำนำฟังให้ดีนะครับ มีไม่ถึง 900,000 ครัวเรือนครับคำถามก็คือว่าชาวนาที่ยากจนเนี่ยได้รับประโยชน์จากโครงการนี้เท่าไหร่ เงินจำนวน 300,000 ล้านบาทที่นำมาใช้กับโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมันตกอยู่ในมือของใครบ้าง ประชาชนส่วนใหญ่นี่ยังเข้าใจผิดนะครับคิดว่าชาวนาส่วนใหญ่เป็นคนจนแต่ในข้อเท็จจริงไม่ใช่ครับ ข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏว่าในข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยเขาได้แสดงเอาไว้ว่าครัวเรือนคนไทยทั้งหมดที่อยู่ในกลุ่มที่มีรายได้ครัวเรือนสูงสุด 40% ของครัวเรือนไทยทั้งหมดเนี่ยปรากฏว่าเป็นครัวเรือนชาวนานะครับจำนวนทั้งหมด 1,185,000 ครัวเรือนด้วยกัน ซึ่งครัวเรือนเหล่านี้เนี่ยแหละครับที่ได้ประโยชน์จากการจำนำข้าวมากที่สุดเพราะว่ามีผลผลิตข้าวเหลือแล้วก็ขายให้กับรัฐบาลมากที่สุดถึง52% ของผลผลิตที่ชาวนาทั่วประเทศ นำออกมาขายในตลาด เพราะฉะนั้นโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยจึงเป็นการนำเอาเงินภาษีที่เก็บจากประชาชนทุกคนรวมทั้งคนจนแล้วก็ไปแจกจ่ายให้กับเกษตรกรที่มีฐานะร่ำรวยแล้วก็ที่มีฐานะปานกลาง นโยบายแบบนี้นี่เป็นการเพิ่มความไม่เท่าเทียมของการกระจายรายได้ซึ่งจะสวนทางกับวัตถุประสงค์ของรัฐบาลนะครับเรื่องโกงโครงการรับจำนำข้าวจนก่อให้เกิดการรั่วไหลและก็ความสูญเปล่าจำนวนมหาศาลนั้นอธิบายความกันอย่างนี้ครับก้อนแรกคือเงินที่ซื้อข้าวจากชาวนาบางส่วนเนี่ยเกิดรั่วไหลไปยังโรงสี และชาวนาในประเทศเพื่อนบ้าน เพราะว่ามีโรงสีบางแห่งเนี่ยนะครับเขาไปลักลอบนำเข้าข้าวจากประเทศเพื่อนบ้านและเอามาสวมสิทธิ์ในการรับจำนำนักวิชาการในกัมพูชาเนี่ยนะครับเขาคาดการณ์ว่าอาจจะมีข้าวจำนวนหลายแสนตันเลยทีเดียวที่เข้ามาในประเทศไทยถ้าเกิดว่ามีการลักลอบสวมสิทธิ์จำนวน 500,000 ตันจริงๆแปลว่าอะไรครับ แปลว่ามีเงินภาษีคนไทยจำนวนถึง 2,000 ล้านล้านบาทที่รั่วไหลไปยังชาวนาในประเทศเพื่อนบ้านและโรงสีที่ทุจริต โรงสีบางแห่งนี้ลักลอบนำข้าวจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมาสวมสิทธิ์โดยใช้ชื่อของเกษตรกรบางคน และโรงสียังตัดค่าความชื้นและก็สิ่งเจือปนในข้าวของชาวนาแบบเกินความเป็นจริงอีกต่างหากนะครับโรงสีบางแห่งเนี่ยร่วมมือกับเจ้าของโกดังบ้าง surveyor บ้างแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐบ้างในการที่จะจัดส่งข้าวจำนวนที่ต่ำกว่าของจริง ส่งไป หรือไม่ก็ส่งข้าวคุณภาพต่ำเข้าโกดังของรัฐบาล หรือแม้แต่การที่มีข่าวว่ามีนายหน้านักการเมืองบางคนเนี่ยวิ่งเต้นนำเอาข้าวของรัฐบาลไปส่งขายให้กับผู้ส่งออกบางคนโรงสีบางแห่งยังต้องจ่ายเงินค่าวิ่งเต้นเลยนะครับเพื่อขออนุญาตข้ามเขตไปซื้อข้าวในจังหวัดอื่นๆที่ไม่ใช่จังหวัดของตน โครงการรับจำนำข้าวเนี่ยจึงก่อให้เกิดการทุจริตที่เป็นระบบอย่างกว้างขวางไม่ใช่เป็นเพียงแค่การทุจริตแบบเล็กๆน้อยๆเพียงบางจุดเท่านั้นไม่ใช่ ระบบการป้องกันการทุจริตมีแค่บนกระดาษนะครับและก็ไม่สามารถที่จะไปตรวจจับผู้ทุจริตรายใหญ่ๆได้เลยเพราะว่าผู้ที่เกี่ยวข้องต่างก็ได้รับประโยชน์ร่วมกันจากการทุจริตนั้นๆการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยจึงเป็นอาชญากรรมแบบไร้เจ้าทุกข์นะครับ โครงการรับจำนำข้าวเป็นการส่งเสริมให้ทุกคนทุจริตเมื่อชาวนาและโรงสีที่สุจริตเห็นว่าคนอื่นที่ทุจริตไม่เคยถูกลงโทษเลยแต่กลับร่ำรวยมากขึ้นมากขึ้นคนเหล่านี้ก็อาจจะเปลี่ยนใจแล้วก็หันมาร่วมกระบวนการในการทุจริตด้วยก็ได้นะครับ จริงๆ TDRI เนี่ยเขาสรุปเอาไว้เยอะครับโครงการรับจำนำข้าวยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยมันพัฒนาไปถึงขั้นที่เรียกว่าโกงกันทั้งระบบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่นักวิชาการจะออกมาบอกว่างบประมาณที่ตั้งเอาไว้เป็นเม็ดเงินที่นำไปใช้ชดเชยโครงการที่ใช้ตามนโยบายของรัฐไม่ใช่เป็นเงินที่เอาไปใช้หนี้อันนี้มันยังไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับ มันโกงกันทั้งระบบครับมันก็คือโกงจากเงินภาษีประชาชนทั้งประเทศที่ตั้งเอาไว้นั่นแหละครับตั้งเอาไว้เพื่อไปชดเชยการโกง ให้กับขบวนการโกงในโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ในยุคนั้นนั่นแหละครับ ผักกาดหอมบอกว่าการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวยุคยิ่งลักษณ์เนี่ยทำให้เกิดความสูญเปล่า จำนวนหลายแสนหลายหมื่นล้านบาท รัฐบาลเก็บข้าวเอาไว้ในโกดังกลางเป็นเวลาเกือบ1ปีนะครับนั่นทำให้ข้าวเนี่ยเสื่อมคุณภาพลง การสูญเสียตลาดส่งออกข้าวของไทยเพราะว่ารัฐไม่มีนโยบาย หรือไม่มีความสามารถในการที่จะขายข้าวเก่งเหมือนกับพ่อค้าส่งออกเขาแล้วก็ยังมีการสูญเสียรายได้จากการส่งออกข้าวคุณภาพที่ไทยเนี่ยเคยขายได้ในราคาสูงก็คือข้าวหอมมะลิอย่างนี้เป็นต้น นอกจากนี้ครับระบบการค้าข้าวแบบแข่งขันของภาคเอกชนเนี่ยก็ถูกทำลายแล้วก็ทดแทนด้วยระบบการค้าข้าวของรัฐที่ต้องอาศัยเส้นสายทางการเมืองกัน รัฐบาลลุงตู่นี่แหละครับหันมาใช้ระบบการประกันราคาซึ่งก็ถือว่าถูกต้องเพราะว่าไม่ต้องไปรับภาระด้านงบประมาณหนักหน่วงแบบโครงการรับจำนำข้าวนะครับ พอเห็นยิ่งลักษณ์โพสต์ใน Facebook แล้วก็แถไปอีก ยิ่งลักษณ์บอกว่าอย่างนี้ครับ ดิฉันจึงอยากจะขอฝากอะไรไว้เป็นแง่คิดระหว่างพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี ว่าแม้รัฐบาลดิฉันถูกโจมตีอย่างหนักว่าสร้างหนี้ทั้งที่สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP อยู่เพียง 45.91% แต่หลังจากรัฐประหารผ่านไป 8 ปีปรากฏว่าหนี้ได้พุ่งขึ้นไปที่ 60.58% โดยรัฐบาลคุณประยุทธ์จัดทำงบประมาณขาดดุลมากขึ้นมากขึ้นทุกปี คุณยิ่งลักษณ์โพสต์อย่างนี้นะครับก็ไม่รู้จะว่ายังไงดีนะครับ ยิ่งลักษณ์บริหารประเทศ ช่วงนั้นเนี่ยโลกสงบนะครับแต่ก็ต้องมาตกม้าตายเพราะว่าตัวเองเนี่ยจะนิรโทษโกงให้กับพี่ชาย ขณะที่รัฐบาลลุงตู่นี่ถือว่าซวยเจอสารพัดครับโดยเฉพาะโควิด -19 นี่เข้าปีที่ 3 แล้วนะครับและยังมาเจอสงครามรัสเซียกับยูเครนเข้าไปอีกก็ลองหลับตานึกภาพดูกันแล้วกันนะครับถ้าหากว่ายิ่งลักษณ์มาบริหารประเทศช่วงที่โควิดระบาดเนี่ย คำถามคือประเทศไทยจะอยู่ในสภาพแบบไหนนะครับ ไทยเนี่ยเศรษฐกิจรุ่งเรืองอยู่แค่ประเทศเดียวส่วนประเทศอื่นๆเนี่ยชิบหายวายป่วงอย่างนั้นเลยครับ วันนี้วิกฤตเนี่ยมันลามไปทั่วโลกแล้วนะครับแล้วหนี้สาธารณะของไทยเราโน่นแหละครับอยู่ในลำดับที่100 กว่าสถานการณ์ของเราเนี่ยยังดีกว่าที่อื่นอีกตั้ง100 กว่าประเทศนะครับ แม่ฟังแล้วเนี่ยคอนกรีต ที่แปลว่าคอนกรีตจริงๆนะครับ